สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อทั้ง 2 สาขากุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์มีจัดส่งรถ 2 รายการด้วยกันนะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งกันนะคะว่ามาตรฐานของพูนเสมอรถสวยไหมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือ 2 ปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะคะ จะได้มีพูนเสมอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะจัดส่ง 2 รายการด้วยกันนะคะ คันแรกจะเป็น L3218 SP นะคะ และคันที่ 2 จะเป็น L4018 SP ทั้ง 2 คันนี้นะคะ กุ้งต้องกราบขอขอบพระคุณลูกค้าเก่ามากๆเลยนะคะ ที่แนะนำลูกค้ามาให้ร้านพูนเสมอนะคะ อันนี้คือแบบลูกค้าเดิมนะคะ ลูกค้าเก่าซื้อไปแล้วใช้ดีชอบนะคะ ก็เลยแนะนำเพื่อนต่อนะคะว่าให้มาดูที่ร้านเรานะคะ เราก็เลยให้ ลดราคากันแบบสุดๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันแรกนี้นะคะเป็น L3218 SP นะคะ ไปพร้อมกับใบดันดินหน้า และผานตัดหญ้าของสยามสโตล่าตัวนี้นะคะ รถคันนี้เดิมๆทั้งคันรถสวยมากๆ เป็นรถปี 64 นะคะ อันนี้คือสวยเดิมเลยเป็นแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำสีนะคะ รถสภาพเดิมแต่เหมือนสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถแบบสภาพป้ายแดงนะคะ แต่ไม่อยากเสียเงินมากเหมือนไปออกศูนย์นะคะ แนะนำให้มาดูรถที่ร้านพูนเสมอได้เลยนะคะ และสามารถซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ากุ้งเป็นมิจฉาชีพ เรามีตัวตนมีรถมีร้านอยู่จริง เราวิดีโอคอลกันก่อนได้นะคะ รถตรงปกแน่นอนสำหรับคันนี้รถสวยมากๆจริงๆค่ะ แล้วมาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นี่ค่ะ เรื่องจริงไม่จกตานะคะ ก็คือกุ้งจะมีเปลี่ยนกรองทุกกรอง เปลี่ยนกรองอากาศ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเติมไฮดรอลิกเช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะ ระบบไฟเรามีเช็คก่อนส่งแล้วนะคะ นี่ โชว์ไฟกันไปเลยนะคะ แต่ใช้ได้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้จัดส่งที่ปราจีนบุรีนะคะ กราบขอบพระคุณลูกค้าจากปราจีนบุรีมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ มีเพื่อนมีญาติกำลังมองหารถไถมือสองอยู่นะคะ หรือมือหนึ่งกำลังจะไปออกมือหนึ่งบอกเลยให้มาซื้อที่นี่นะคะ รถสภาพป้ายแดงนี่ แต่ว่า ราคาเบาๆนะคะคันนี้อันนี้ลูกค้าขอให้มีเก็บงานข้างล่าง เก็บสีใบดันคันล่างนะคะ เพื่อความเรียบร้อย พอไปถึงบ้านลูกค้า เหมือนป้ายแดงจริงๆเลยค่ะ มีเก็บแค่นิดเดียวที่เหลือ ที่เหลือเดิมๆทั้งคันเลยค่ะลูกค้าเดิมทุกจุดเดิมทุกอย่างนะคะและนี่เรามีเปลี่ยนกรองทุกกรองแล้วนะคะ นี่คือมาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะแต่น้ำมันไฮดรอลิกใช้เป็นเติมนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกผานเป็นผานมือสองตาช้างผาน5แล้วก็มีเป็นผาน 4 ของ LCS นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะมีเพื่อนมีญาติกำลังมองหารถไถมือสองนะคะอย่าลืมบอกต่อนะคะโทรมาหากุ้งได้เลย 063-4539224 เรามีค่าแนะนำให้นะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะสวัสดีค่ะ